สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องด้วยนะครับ วันนี้จะมาถอดกันชนหน้า nissan navara นะครับ ประแจที่ใช้ถอดก็เป็น เอ่อ บล็อกเบอร์สิบนะครับ ก็เป็นตัว T ก็ได้นะครับ ตัว T เบอร์สิบครับ แล้วก็เหล็กงัดกิ๊บ ด้านบนจะมีหมุดอยู่สี่ตัวนะครับ เราก็เอาเหล็กงัดกิ๊บจิ้มเดือยขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็งัดขึ้นมา ข้างบนจะมีสี่ตัวครับ สองตัว สามตัว แล้วก็ตัวนี้ตัวที่สี่ ตัวเดือยตัวนี้ที่ติดกับไฟ ไฟหน้ารถนะ มันจะมีอยู่สองตัวนะครับ เราใช้ไขควงแบนเสียบข้างหน้าแล้วหมุนก็ได้นะครับ แต่คือว่า ผมไม่มีไขควง ไขควงปากแบนผมไม่มี ผมก็เลยต้องจิ้มครับ ต้องเอามือแง้มช่วยด้วยนะครับ แล้วจิ้มแล้วให้มันดึงออกจากเขี้ยวครับนี่ครับ จิ้มแล้วดึง เนี่ยครับ เดือยตัวนี้สองตัวเนี่ยครับ อันนี้ผมถือด้วย ถือโทรศัพท์ด้วย ก็เลยไม่ได้ง้ามให้ดูนะครับ นี่ครับ เดือยสองตัวนี้ครับ จิ้มแล้วแง้มออก ไอตัวล่างตัวที่สองเราใช้มือล้วงเข้าไปนะครับ แล้วก็กดกดเหมือนกันครับ กดเหมือนตัวบนครับ แต่ผมยังไม่เอาออกนะ ผมมาไขข้างล่างให้ดูก่อนว่ามันมีน็อตเบอร์สิบอยู่ครับ แล้วก็คลายน็อตเบอร์สิบออก ไอตัวนี้จะเป็นแผงนะครับ มันก็จะมีน็อตเบอร์สิบอีกตัว อีกสี่ตัวครับ อยู่ข้างใน เราต้องต้องถอดแผ่นครอบก่อนนะครับ ส่วนมุมซ้ายขวานี่ก็จะมีน็อตอยู่สองตัวครับ เบอร์สิบ มันจะอยู่ในรูนี่ครับ มันจะติดกับพลาสติกซุ้มล้อสองตัวนี้ครับ เราคลายออกก่อนเราต้องถอดแผ่นครอบออกก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไขน็อตเบอร์สิบสี่ตัวที่ยึดกับกันชนนะครับ อันนี้ผมใช้ด้ามต่อแล้วก็หัวเบอร์สิบแล้วก็ตัวก๊อกแก๊กตัวเล็กนะครับ ถ้าใครมีสว่านไฟฟ้าก็ใช้ได้นะครับ ไวด้วยครับ ต่อหัวเบอร์สิบมันก็จะเร็วหน่อยครับ อันนี้ก็เป็นน็อตเบอร์สิบตัวสุดท้ายนะครับ ของแผ่นครอบ อันนี้ก็เป็นน็อต เบอร์สิบสองตัวนะครับ ที่ที่ติดกับบังโคลนซุ้มล้อนะครับ พลาสติก ผมจะถอดคลายเอาไว้หมดเลยนะครับ น็อตที่เราถอดเป็นน็อตเบอร์สิบหมดเลยนะครับ นี่ครับแผ่นครอบนะครับ หลังจากเราคลายน็อตออกมาหมดแล้ว เราก็ดึงแผ่นออกมาเลยครับ มันจะมีน็อตเบอร์สิบ สี่ตัวนะครับ ที่ติดอยู่กับ แผงใต้ล่างนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ แต่ตรงกลางจะเป็น ไขควงนะครับ เป็นสี่แฉกครับ เป็นหัวสี่แฉก มันก็จะจำง่ายครับ มันจะมีแหวนใหญ่ด้วย เราไม่ต้องกลัวว่าเราถอดออกมาแล้วมันจะปนกับน็อต เบอร์สิบที่เราไขตอนแรก เขาจะแยกเอาไว้นะครับ ชัดเจนนะครับ มันจะใหญ่กว่าครับสี่ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าตัว ที เบอร์สิบนี้จะไขได้หรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะยาวนะครับ แต่ผมใช้ด้ามต่อเอาครับ ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ใช้ตัว ที บางทีผมก็ใช้สว่านไร้ไร้สายนะครับ มีหัวเบอร์สิบมันก็จะไวหน่อย มีแค่สี่ตัวครับ จากนั้นเราก็เอากระจังข้างหน้าออกนะครับ เพราะเรายังเอากันชนออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะมีหมุด หมุดอยู่อีกสามตัวนะครับ อยู่ ที่ติดอยู่กับคานนะครับ อันนี้ผมจะเอามือล้วงเข้าไป กดตัวที่สองนะครับ แล้วมันก็จะมี ขาของมันอยู่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใช้นิ้ว จิ้มเอาครับ จิ้มแล้วก็ดึง แล้วใช้มือดึงด้วย ช่วยหน่อย เรียบร้อยครับ แต่วิดีโอนี้ผมมาเอากระจังออกช้านะครับ ที่จริงผมจะเอาน็อตข้างเอาหมุดข้างบนสี่ตัวออกแล้วผมก็จะเอากระจังออกเลย แต่นี่ผมถ่ายให้ดู ก็เลยถอดข้างล่างก่อน แล้วค่อยมาเอากระจังออกข้างบนนี่ครับหมุด หมุดตรงกลางเขาจะเป็นหัว หัวไขควงนะครับ เราก็ต้องหมุนขึ้นมาก่อน ถ้าหมุนส่วนมากมันจะหมุนยากครับ แล้วก็หาอะไรเคาะตรงตูดให้เขาดันหมุดขึ้นมาก่อนก็ได้ครับ แล้วใช้เหล็กงัดกิ๊บงัดอีกที บางตัวก็ไขขึ้น บางตัวก็ไขไม่ขึ้นนะ บางทีต้องเอาอะไรเคาะให้เดือยที่มันอยู่ใต้ข้างใต้เนี่ยขึ้นมาก่อนครับ อันนี้ผมใช้ได้ด้ามดันขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้เหล็กงัดกิ๊บงัดอีกทีหนึ่ง สามตัวนี้เก็บดีๆนะครับจากนั้นเราก็มาเอาน็อตเบอร์สิบที่ติดอยู่กับขาของบังโคลนนะครับ เราก็ใช้เหล็กหรือว่าเหล็กงัดกิ๊บก็ได้ครับ จิ้มพลาสติกบังโคลนให้มันอ้าครับ เพื่อเราจะได้ไขน็อตเบอร์สิบนี่ครับน็อตเบอร์สิบ ถอดน็อตเบอร์สิบเสร็จแล้วก็จะมีน็อตดอกจัน อยู่ด้วยนะครับเราก็แกะออก เวลาเราดึงออกเราแง้ม ให้เรางัด ให้เราเอามืองัดขึ้นหน่อยนะครับ ถ้าเรากระชากเลยหูมันจะขาด พอเราแง้มสองข้างนี้เสร็จเราจะเอาออกไม่ได้นะครับมันจะมี กิ๊บเนี่ย ติดอยู่ครับตรงไฟนะครับใต้ไฟ เราต้องหาเหล็กจิ้มนะครับ เราแง้มออกมาแล้วก็กดมันลงหน่อยหนึ่งแล้วก็ จิ้มมันลงนะครับ อันนี้มันใช้ เหล็กจิ้มนะครับช่วย แล้วเราก็เอา สายไฟอ่ะ ที่ติดอยู่กับ ไฟสปอตไลท์อ่ะเอาออกนะครับ อันนี้ก็เอาออกง่ายๆนะครับ มันจะอยู่ท่านี้ครับ เราก็จิ้ม เรางัดตัวนี้ขึ้นนะครับ มันก็จะหลุดนะครับ นี่มันจะอยู่ท่านี้นะครับ อืม ก็จะเด้งออกนะครับ สองข้างเหมือนกันครับ เรียบร้อยครับ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องเลยครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ